ในโลกของเสียงเพลงลูกทุ่งไทย มีเรื่องเล่ามากมาย เรื่องของตำนานผู้ฝากเสียงไว้ในหัวใจคนไทยตลอดกาล เสียงของพุ่มพวงดวงจันทร์ เสียงของสายันสัญญา และเสียงของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่อีกมากมาย ที่เคยสร้างรอยยิ้ม น้ำตา และแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วประเทศ ศิลปินเหล่านั้น บางท่านได้ล่วงลับไปแล้ว แต่เสียงของพวกเขายังคงก้องอยู่ในหัวใจของคนไทยไม่เสื่อมคลาย กาลเวลาผ่านไป ดนตรีอาจเปลี่ยน แต่หัวใจของเพลงลูกทุ่งยังไม่เคยจางหาย เพราะมีเสียงหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมา เสียงที่เต็มไปด้วยความรัก ความตั้งใจ และความเคารพในบทเพลงของแผ่นดิน เธอชื่อว่าต้นข้าวสุปรียา เด็กสาวคนหนึ่งที่เติบโตมากับเสียงเพลง ไม่ว่าจะเป็นเพลงรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน คือความหลงไหลในบทเพลงลูกทุ่งไทย จากเวทีเล็กๆที่เธอเริ่มต้น จนถึงเวทีใหญ่ระดับประเทศ ทุกย่างก้าวของเธอ เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น และหัวใจของคนที่รักเสียงเพลงอย่างแท้จริง บางคนบอกว่า เธอคือพุ่มพวงมาเกิด แต่สำหรับเรา เธอคือผู้ที่นักร้องในตำนานเลือกเอาไว้ เลือกให้เป็นผู้สืบเสียงแห่งแผ่นดิน เลือกให้เป็นผู้จุดประกายให้คนรุ่นใหม่กลับมารักลูกทุ่งอีกครั้ง และเลือกให้เป็นสะพานเชื่อมจากอดีตสู่ปัจจุบันของวงการลูกทุ่งไทย เธอร้องเพลงของใครก็เพราะ เพราะว่าเธอร้องด้วยหัวใจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเพลงของศิลปินผู้ชายหรือว่าหญิง เธอเข้าใจเนื้อหา ถ่ายทอดอารมณ์ได้ลึกซึ้ง และทุกครั้งที่เสียงของเธอดังขึ้น คนฟังจะรู้สึกเหมือนได้กลับไปอยู่ในวันเก่าที่อบอุ่นอีกครั้ง น้องต้นข้าว ไม่ใช่แค่คนที่ร้องเพลงเพราะ แต่ว่าเธอคือพลังใหม่ของวงการลูกทุ่งไทย เธอคือเสียงสะท้อนของคนยุคสมัยใหม่ น้องต้นข้าว ไม่ใช่แค่คนที่ร้องเพลงเพราะ แต่เธอคือพลังใหม่ของวงการลูกทุ่งไทย เธอคือเสียงสะท้อนของยุคสมัยที่ยังคงเคารพรากเหง้า แต่กล้าก้าวไปข้างหน้าในแบบของตัวเอง เพราะในทุกเสียงเพลงของเธอ มีทั้งความรักของศิลปินรุ่นเก่า และความฝันของคนรุ่นใหม่ ที่อยากให้เพลงลูกทุ่งยังคงอยู่ในใจของคนไทยตลอดไป น้องต้นข้าว เธอไม่ใช่แค่ศิลปิน แต่คือคำตอบของตำนานลูกทุ่งไทยที่ยังคงมีชีวิต และยังคงเปล่งเสียงแห่งความรัก ให้โลกรู้ว่า บทเพลงลูกทุ่งไทยยังไม่ตาย นี่คือ ต้นข้าว ผู้ที่นักร้องในตำนานเลือกให้สืบสานเพลงลูกทุ่งอมตะ และวงการลูกทุ่งไทย น้องต้นข้าวเด็กน้อยธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลย ตอนเนี้ยเธอเข้าไปนั่งอยู่กลางใจของแฟนๆทั่วประเทศเลยค่ะ น้องต้นข้าวร้องเพลงใครก็เพราะจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงในตำนานจากบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี หรือเป็นของนักร้องที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่อาจจะแบบว่าโอ้เคยแบบดังเปรี้ยงปร้างมากๆเลยในอดีต และเพลงของเขาก็ยังคงอยู่ในใจแล้วก็ความรู้สึกของคนฟังคอลูกทุ่งไม่ลืมเลือนเลยน้องต้นข้าวสามารถถ่ายทอดเพลงได้แบบโอ้โหไม่ว่าจะเป็นเพลงผู้หญิงผู้ชายทุกคน น้องต้นข้าวสามารถนำมาหล่อหลอมและก็รวมกันกลายเป็นเวอร์ชั่นน้องต้นข้าว บางเพลงอ่ะโดยเฉพาะเพลงของผู้ชาย เวลาที่ผู้หญิงนำมาร้อง ถ้าเกิดว่าเพลงนั้นอ่ะมันไม่ได้เอ่อเขียนขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นของผู้หญิงเลยก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะ เพราะว่าการถ่ายทอดอารมณ์เพลงในเวอร์ชั่นผู้ชายแล้วผู้หญิงนำเพลงเขามาร้องอ่ะมันจะมีอารมณ์ที่มันต่างออกไปอ่ะนอกจากเป็นเพลงที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เขียนขึ้นมาใหม่เป็นเพลงแก้ หรือเป็นเพลงในเวอร์ชั่นผู้หญิงโอเคค่ะ ว่าการถ่ายทอดอารมณ์เพลงมันก็จะเข้ากับบทบาท แต่ถ้าเพลงนั้นอ่ะเป็นเพลงของผู้ชายเลยอ่ะผู้หญิงมาร้องมันอาจจะทำให้รสชาติเปลี่ยนไป แต่น้องต้นข้าว เธอสามารถที่จะนำเพลงเหล่านั้นน่ะนำมาหล่อหลอมใหม่นำมาทำใหม่ในเวอร์ชั่นของน้องต้นข้าว ใส่ลายเซ็นของตัวเองใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปแบบเนียนๆมากๆอ่ะมันไม่ทำให้รสชาติของเพลงนั้นเปลี่ยนไปเลย แต่มันทำให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นอ่ะเหมือนอาหารที่มันดีอยู่แล้วอ่ะแต่น้องต้นข้าวมาใส่เสน่ห์ของตัวเองเข้าไปใส่รสชาติของตัวเองเข้าไปทำให้อาหารนั้นอ่ะอร่อยมากยิ่งขึ้น ซึ่งเธอเป็นผู้ที่ถูกเลือกมาแล้ว ให้เป็นผู้ที่สืบสานเพลงเก่าๆเหล่านั้นแหละ ให้เป็นผู้ที่ปลุกตำนานเพลงต่างๆ กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ไม่ใช่เพลงในตำนานอย่างเดียวนะคะ น้องถูกเลือกมาแล้วให้เป็นผู้สืบสานสืบทอดวงการเพลงลูกทุ่งต่อไปอีกหนึ่งคนค่ะที่จะทำให้เพลงลูกทุ่งอ่ะกลับมาโด่งดังแล้วก็กลับมาเป็นที่พูดถึงมีกระแสอีกครั้งหนึ่ง น้องต้นข้าวสามารถที่จะทำให้เพลงลูกทุ่งอ่ะจากที่อาจจะเริ่มซบเซาไปแล้วเพราะว่าด้วยยุคสมัยใหม่อาจจะชอบในรูปแบบเพลงสมัยใหม่ถูกไหมจังหวะใหม่ๆดนตรีทันสมัยเพลงลูกทุ่งมันอาจจะเป็นอะไรที่ล้าสมัยแบบโบราณน่ะน้องต้นข้าวไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะเธอทำให้คนยุคใหม่เนี่ยแหละนะคะย้อนกลับไปเหมือนในงานวัดรุ่นเก่าๆเลยไปฟังสาวรำวงไปฟังเพลงแบบลูกทุ่งแท้ๆเธอสามารถทำให้สองยุคสองสมัยเนี่ยมาอยู่ตรงกลางกันได้คนยุคใหม่ก็ไปฟังเธอได้คนยุคเก่าจากรุ่นสวเนี่ยเป็นรุ่นที่อยากจะพักผ่อนตอนกลางคืนนะแต่ไปเฟี้ยวฟ้าวกันอยู่หน้าเวทีดึกๆดื่นๆได้อะทุกคนและไม่ได้แบบไปนั่งตำหมากนะคะไปเต้นยืดเส้นยืดสายกันเยอะมาก ซึ่งน้องต้นข้าวในความรู้สึกของฟ้าเป็นผู้ที่ถูกเลือกมาแล้วค่ะเป็นคนที่นักร้องในตำนานเลือกเธอให้ปลุกเพลงอมตะหลายๆเพลงกลับมามีชีวิตอีกครั้งและนะคะถ้าเกิดว่าจะเทียบกับในเรื่องของซีรีส์ก็แล้วกันเนาะเหมือนกับแบบ จิตวิญญาณของเซียนหลายๆท่านน่ะคือหล่อหลอมรวมอยู่ในตัวของน้องต้นข้าวเพราะถ้าเกิดว่าเธอเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะมันก็จะทำให้เธออาจจะถนัดในในแนวเพลงใดเพลงหนึ่งแต่น้องต้นข้าวเธอสามารถร้องได้จากของทุกศิลปินเลย จากที่เคยฟังมาเนี่ยแต่ละเพลงที่น้องนำมาร้องยังไม่มีเพลงไหนเลยที่ไม่เพราะและก็เธอไม่ได้ร้องแค่ศิลปินคนเดียวหรือไม่ได้เพราะจากแค่ศิลปินคนเดียวทุกศิลปินอะเพลงจากทุกศิลปินเลยเธอนำมาร้องอะเพราะหมดเพราะว่าน้องต้นข้าวมีความเป็นตัวเองใส่เข้าไปในแต่ละเพลงและเธอมีความสามารถจริงๆไงคะไม่ใช่แค่แบบดนตรีช่วยหรือเอฟเฟกต์ต่างๆช่วยพลังเสียงของเธอนี่แหละ เป็นคนที่มีพลังเสียงแล้วก็มีความสามารถจริงๆเพลงลูกทุ่งอ่ะมันไม่ได้ร้องกันง่ายๆเลยมันไม่ใช่ว่าบางคนแบบมีลูกคอแล้วจะทำให้เพลงนั้นเพราะหรือว่ามีเสน่ห์นะมันจะต้องมาแล้วอ่ะคนคนนั้นจะต้อง born to be เกิดมาเพื่อสิ่งนั้นแล้วอ่ะมันต้องมีความพอดีบางคนก็เก่งนะมีลูกคอแบบจะเก้าชั้นสิบแปดชั้นก็แล้วแต่แต่พอเวลาถ่ายทอดออกไปอ่ะมันอาจจะแบบไม่มีความพอดีอ่ะแต่น้องต้นข้าวเธอมีความพอดีในทุกๆเพลงเธอรู้ว่าเธอจะใส่จังหวะแบบไหนแค่ไหนใส่ไหมหรือไม่ใส่เพียงพอหรือเปล่า คือ น้องเป็นนักปรุงอะนักปรุงเพลงให้กลายเป็นแบบกลมกล่อมน่าฟัง เพลงหลายๆเพลงเพลงผู้ชายฟ้าชอบฟังน้องต้นข้าวร้องเพลงผู้ชายตรงไหนท้าทายความสามารถเนี่ยทุกคนเพราะว่าผู้หญิงไปร้องเพลงผู้ชายเลยที่ไม่ใช่เป็นอ่าไม่ใช่เพลงแก้มันมันยากที่จะทำให้เราอ่ะคือเอ่อชอบอ่ะแต่น้องต้นข้าวทำให้เรารู้สึกว่าเพลงนั้นคือเพลงของน้องอ่ะไม่ใช่เพลงของเอ่ออดีตในตำนานนะแต่กลายเป็นว่าเฮ้ยเพลงเนี้ย ก็เข้าปากน้องแล้วมันก็เหมาะสำหรับน้องมากๆทุกเพลงที่น้องนำมาร้องบนเวทีอ่ะมันเหมาะกับน้องต้นข้าวไปหมดเลยแปลกไหมอะทุกคนเหมือนกับน้องเป็นหุ่นอะที่เสื้อผ้าแบบไหนก็แล้วแต่นะคะที่สวมเข้าไปในหุ่นนั้นอะมันเข้าไปหมดเลยหรือถ้าเกิดว่าจะให้เทียบกับแบบดารา ไม่ว่าจะแสดงกับพระเอกคนไหนคือทำให้เป็นคู่จิ้นหรือว่าฟินไปหมดเลยคือเหมาะไปหมดอะกับทุกคนน้องต้นข้าวก็เหมือนกันเหมาะไปกับทุกๆเพลงเลยค่ะ